สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Pentel นะคะสำหรับ Pentel เนี่ยจะเป็น Made in Japan นะคะก็เป็นปากกาที่มีชื่อเสียงในเรื่องของหมึกเจลค่อนข้างมากนะคะเราก็เขียนได้ดีมากๆก็รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าองค์กรนะคะต้องขอขอบคุณนะคะที่เลือกใช้บริการกับทางเรานะคะก็ลูกค้าเลือกออกมาเป็นตัว2โมเดลนะคะเป็น Energel 3นะคะเป็น Multifunction ตัวนี้นะคะ3ระบบนะคะปากกาดำปากกาแดงแล้วก็ดินตัวนี้เป็นปากกาดำปากกาแดงแล้วก็ปากกาน้ำเงิน3ระบบนะคะ Energel 3 แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะก็จะเป็น BLN 105นะคะเป็น Energel เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เป็นปากกาน้ำเงินอย่างเดียวก็รุ่นพวกนี้นะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนหมึกได้นะคะเวลาที่เราใช้แล้วหมึกหมดนะคะสามารถใช้เปลี่ยนได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้จะเป็นในส่วนของ 3 in 1 นะคะก็จะเป็นลักษณะทรงตัวใหญ่นิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว ลูกลื่น BLN 105 นะคะสำหรับโมเดลนี้นะคะก็เวลาลูกค้าหน่วยงานองค์กรนะคะที่ต้องการจะเอาไปทำแจกนะคะก็สามารถที่จะเลือกโมเดลพวกนี้นะคะเราก็ให้เราใส่โลโก้ลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะจะเป็นโลโก้หรือว่าเป็นตัวหนังสือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะก็ไปเป็นสินค้าโปรโมชั่น marketing นะคะตัวนี้ก็เราเลือกที่จะใส่สกรีนไปนะคะงานสกรีนตัวนี้เราก็สกรีนเป็นตัวสีขาว ทำออกมาค่อนข้างคมชัดนะคะเลยนี่ตัวนี้ เป็น Energel 0.5 นะคะ เขียนค่อนข้างดีมากๆแล้วก็สปริงของเขานะคะแบบอย่างดีมากเลยนะคะตัวนี้ ก็ ตรงนี้ก็จะมีสติกเกอร์โมเดลของเขาแล้วก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับน้ำหมึกนะคะตัวนี้เป็นน้ำหมึกเจล ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตรงแหนบของเขาจะระบุไว้เลยว่าแบรนด์ Pentel นะคะเป็น Energel ชื่อรุ่นอะไรนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหมึก 0.5 สีน้ำเงินนะคะ ก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้หมด นะคะก็ ลูกค้าสามารถทำคละกันได้นะคะจะเป็นแบบหลายๆสีก็ทำได้นะคะแล้วก็ในส่วนของจำนวนเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะคะก็สามารถที่จะ แบ่งได้ว่าเอ๊ะเราจะทำรุ่นอะไรสีอะไรบ้างนะคะเพื่อจะไปเป็น แจกลูกค้าเดี๋ยวเราลองมาดูน้ำหมึกของตัว BLN 105 กันนะคะอันนี้ตัวด้ามใหม่นะคะเดี๋ยวกี้แกะให้ โอเคนี่นะคะ เห็นไหมคะสังเกตดูหัวจะเล็ก เนี่ยเขียนดีมากๆเลยค่ะ 0.5 สีก็จะออกเป็น เข้มประมาณนี้นะคะ สวยงามนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของ T in 1 นะคะ เป็น Multifunction เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ตัวนี้ เป็น Energel 3 Pentel นะคะ เป็น body สีน้ำเงิน ตัวนี้เขาก็จะเขียนชื่อรุ่นของเขา ตัวนี้เป็นตัว 3 ระบบ เวลาที่เราเปิดมาจะมีทั้งหมดเนี่ย เปิดได้ 3 ไส้นะคะ เวลาที่เราจะเปลี่ยนหมึกนะคะ เราสามารถหมุนตรงแกนตรงนี้ได้ง่ายๆเลย ด้านในเวลาเปิดมาก็จะมีทั้งสีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีแดงนะคะ เป็นน้ำหมึกเจลเช่นเดียวกันนะคะ เวลาหมึกหมดเราดึงตรงนี้ออกเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวไส้เข้าไปแทนนะคะ ซึ่งตัวน้ำหมึกของตัวอย่างตัวรุ่นนี้นะคะ จะเป็นตัวคนละรุ่นกับตัว เป็นตัวรุ่นนี้คนละรุ่นกัน เพราะว่าตัวนี้จะแท่งเดียวไซส์ใหญ่อย่างนี้นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นไซส์เล็ก มันก็จะเป็นหมึกเฉพาะสำหรับ T in 1 นะคะ มีเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ Pentel เขามีแยกขายหมดนะคะ สามารถที่จะใช้ได้เลย โอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลย ก็ ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ชมกันอยู่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะที่ไว้วางใจใช้บริการกับทางร้านเรานะคะสำหรับรุ่นอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับ Pentel นะคะและปากกาแบรนด์อื่นๆนะคะสามารถกดดูแล้วก็กด Subscribe ติดตามกันได้ที่ช่อง Penbrandname นะคะเราก็มีลงคลิปไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะคะก็เกือบ 1,000 คลิปนะคะสามารถที่จะดูได้เลยในแต่ละรุ่นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะธิดาและทีมงานขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ